Globlex จัดงานสัมมนาหนทางสู่ TFEX Trader ให้ความรู้นักลงทุนหน้าใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานสัมมนาหนทางสู่ TFEX Trader ค่ะ ความน่าสนใจจะเป็นยังไงเนี่ยตามขวัญเข้ามาข้างในกันดีกว่าค่ะ
บริษัทหลักทรัพย์บล.โกลเบล็ก จำกัด ได้เล็งเห็นศักยภาพและการเติบโตของนักลงทุนหน้าใหม่ จึงมีนโยบายให้ความรู้ในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์สำหรับการลงทุน โดยมีแนวคิดที่จะให้ความรู้แก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงิน ที่สนใจและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณสัญญาหานพัฒนกิจพาณิชย์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการตลาดตราสารอนุพันธ์นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่นักศึกษาแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคตนะครับ เพราะว่าต้องบอกได้ว่า ในอดีตเนี่ยเราจะเห็นแต่คนที่มีฐานะแล้วที่สนใจในตลาดหุ้นตลาดฟิวเจอร์ตลาดทองคำแต่สมัยนี้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่คนที่อายุไม่ถึง 20 หรือ 20 กว่าๆยังศึกษาอยู่เนี่ยก็ให้ความสำคัญและเน้นด้านการศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะเข้าไปลงทุนตรงนี้อย่างจริงจัง
คุณสัญญาหานพัฒนกิจพาณิชย์ และคุณนาสิทธิ์คุ้นเครือ ได้ให้ความรู้ในหลาย ๆ หัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนเริ่มเทรดจริง กลยุทธ์ ปัญหาที่เจอเมื่อเทรดจริง รวมไปถึงวิธีแก้ไขและเทคนิคต่าง ๆ ค่ะ
ได้รู้ว่าเหมือนแบบคนที่เหมือนล้มเหลวเนี่ยเยอะกว่า คนที่ประสบความสำเร็จเงี้ยครับ ก็ ถ้าจะลงทุนก็ต้องมีความพร้อมแล้วก็มีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับสาระความรู้แบบนี้ตลอดเวลานะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่น ๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ